เอาเลยเนี่ย หลวงตาเนี่ยเห็นด้วยเลย นะ ให้มีหมู่บ้านละ3 คนยิ่งดีโยมพูดธรรมะเนี่ยแข่งกับพระเลยนะแข่งกับพระวัดนั่นน่ะ อะ พระบางวัดก็กินแล้วนอนก่อนแล้วนินนะ แสวงหาแต่ลาภสักการะหาแต่พระป่ากฐิน แล้วจะเอาอะไรมาสอนเขาล่ะ ใครจะไปเชื่อไปฟังนะความประพฤติอย่างนั้น ไม่ได้เวียนศีลวันโตไม่ได้เป็นเนื้อนาบุญ ทำให้เขาเกิดศรัทธาได้เลย พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็มากมายนะ เห็นไหม ไม่ใช่ไม่มีนะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านอะ อนาถใจมากเลยนะท่านไม่อยากพูดเลย ท่านเบื่อหน่ายอะนะ โยมมาเทศแทนกันแล้วกันนี่ เอไปเถอะสอนไปเถอะ ไปทางไหนกูได้เห็นแต่คนสอนน่ะเปิดไปเพจไหนกูเห็นแต่โยมสอนธรรมะ มันจะดีเลยซ้ำไป แต่สอนแล้วก็ต้องปฏิบัติตามนะ ถ้าประพฤติตนไม่เหมาะเขาก็ไม่ฟังหรอก ที่ก็ฟังไอ้เบียร์ก็เพราะไอ้เบียร์ก็มีน้ำใจเห็นไหม มันก็ไม่เห็นด้วยเห็นไหมที่เขาฟังมันอะความประพฤติมันก็ดีนะกูไม่ได้พูดเล่นนะไม่ได้อวยมันนะ อย่างไอ้วีวิมุตติอย่างเงี้ย นิสัยมันดีเด็กคนนี้เห็นไหม มีอบอ้อมอารีมีน้ำใจเห็นไหม ทำการกุศลเห็นไหม มาหาเด็กธุรกันดารไอ้วีวิมุตติเห็นไหม จานกล้วยอย่างเงี้ยก็เป็นโยมเหมือนกันแหละ ไอ้กล้วยอะ เห็นไหม ชัยวัฒน์เนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นอาจารย์นะครูบาชัยวัฒน์เนี่ย หลวงตาก็บอกให้บวชก็บวชเห็นไหม เยอะแยะมากมาย ฮะ มันก็ยิ่งดีนะหลวงตาว่า ฮะ เนี่ยตอนนี้มีใครอีกคนนึง โยมเมตตา โยมงอกอ่ะ ฮะเขาก็สอนดีนะ ฮะ สอนไปถึงสุญญตาอนัตตาอย่างเงี้ย เมตตานะงอกนะ เนี่ย เผยแผ่กันเยอะๆนะ เยอะแยะมากมายนะ แล้วก็สอนดีด้วยนะมีหลักการมีเหตุมีผลนะ เมตตาก็ กูยังว่า อย่างอีแฟงอย่างเงี้ย ครูแฟงนะ ก็สอนกันมานานแล้วนะ ทำประโยชน์ได้เยอะเลยกับเด็กวัยรุ่นนะ ศูนย์เยาวชน พระเรานี่ห่างไกลออกจากโยมเหลือเกินนะตอนเนี้ย ศาสนาอื่นเขาไปเคาะประตูบ้านแล้วนะประเทศไทยเนี่ย เมืองอุบลเนี่ยแถวป่ายางตอนนี้โบสถ์คริสต์เพียบเลยนะ ฮะ เพราะอะไรล่ะ เพราะเขาเข้าใกล้คนนะเข้าใกล้ประชาชนเข้าใกล้ชาวบ้านนะตอนนี้พระเราโอ้โหมาเยอะเหลือเกิน ฮะ กินข้าวชาวบ้านเขาแท้ๆแล้ววางมาดยังอะไรดีนะยังผู้วิเศษวิโสนะ ไม่รู้ทำคุณนี้อะไรชาวบ้านมั่งอะนะ นี่ ออกมาพูดเยอะๆนะออกมาพูดธรรมะเนี่ยนะ แล้วก็ออกมาปฏิบัติเยอะๆไม่ต้องมาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ได้นี่มันเต็มแล้วนี่800กว่าชีวิตเนี่ย ไม่มีที่รองรับแล้ว แต่มาได้นะไม่ใช่ไม่มาไม่ได้ เนี่ยหลวงตาก็พยายามทำที่รองรับอยู่เนี่ย มา ใครมาหลวงตาก็ไม่ปฏิเสธหมด ไม่ได้ปฏิเสธใคร มาจะมากี่วันกี่วันก็ได้ จะมาอยู่ตลอดชีวิตก็ได้ มาบ่อน้ำพระอินทร์ เพราะวัดบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยเป็นวัดของพวกเราทุกคนเป็นวัดของ ศาสนานี้เป็นวัดของแผ่นดินนี้ ฮะ เป็นสาธารณประโยชน์ที่พุทธบริษัทเรามาใช้ร่วมกันหาเอาประโยชน์ร่วมกัน ประโยชน์คือมาฝึกตนร่วมกันอยู่ตรงนี้ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยนะ มาเลยไอ้ที่ด่ากูก็มาได้นะ มาได้จริงนะไม่ใช่พูดเล่น กูไม่ตีหรอกกูไม่โดดถีบหรอก กูรับประกันกูไม่โดดถีบหรอกเชื่อกูเนี่ย มาได้นะ กูก็ต้อนรับแบบอาคันตุกะทุกคนเป็นมิตรไมตรีกับทุกคนนะ จริงไหม จริงๆแล้วหลวงตาเนี่ยมาได้เลย หลวงตาไม่เป็นไม่มีอ่ะไม่เคยอาฆาตพยาบาทเครียดแค้นให้คนใดนะ มาเลย อย่างเพื่อนธรรมากะกูอย่างเงี้ยเห็นไหม กูก็ไม่ได้ว่ามันนะมันด่ากูกูก็ไม่ได้ว่ามันก็ธรรมดากูให้มันด่ามั่งอะนะ บางทีกูก็ด่ามันเหมือนกันอะ จริงไหม ให้เขาตำหนิได้มั่งนะ ถ้าตำหนิไม่ได้ก็เป็นคนที่สอนได้ยาก นะ ติไม่ได้เตือนไม่ได้นะ มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ไม่ได้เตือนด้วยความโกรธแค้นนะ ไม่ได้ทะเลาะกันนะ เข้าใจไหม ไม่ได้เกลียดชังกันนะที่ว่าเนี่ย รับประกันได้เลยบ่อน้ำพระอินทร์ยินดีเลยนะ มีคนดูกูไหมน็อต
508ครับหลวงตา
มีคำถามกูไหม ไม่มีเลยเหรอ
เขาก็อยากให้ พูดถึงเรื่องพระโดนลอยหลังอะไรครับหลวงตา
โอ้ยไม่อยากพูดมากหรอกเห็นแล้ว สลดสังเวชใจ นะ เศร้าใจนะ เราเป็นชาวพุทธนะ กระโดดถีบพระเนี่ยนะ จะเป็นยังไงก็ไม่สมควรนะอย่ามาพูดเลยไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรอย่างนั้นนะ ฮะ ก็รู้ว่านิสัยแกก็เป็นอย่างเงี้ย ฮะ มึงเชื่อไหมพระปีนเสาเนี่ย พูดไม่กล้าเถียงกูนะ กูว่ายังไงท่านก็มีแต่ยิ้มไม่กล้าสวนด้วย เพราะอะไรล่ะเพราะกูก็ไม่สวนท่านก็ปล่อยให้ท่านพูดไป เพราะพูดยังไงมันก็พูดไปคนละอย่างอ่ะ จะเอาไป แกไปพูด ด้วยเหตุด้วยผลแกก็เหตุผลของแกก็ไปทางหนึ่งไง พูดคนละเรื่องอ่ะนั่งอยู่ด้วยกัน 3-4 คนอ่ะ คนละเรื่องเดียวกัน <laughs> มึงดูนะ เหมือนท่านสกัดไว้แล้วคำพูดคนอื่นท่านก็พูดถึงเรื่องท่านไปเห็นของท่านไปอย่างนั้นนะ มาหากูที มานอนรอพบกูบางที 3-4 คืนนะ แต่แกกับกูเนี่ยกูพูดเลยแกหยุดหมดเลยนะ เพราะว่ากูขู่ไว้มั่งมึงรู้เปล่าไม่รู้ แต่แกไม่นั่นนะ กูก็รู้ว่าแกพูดอย่างหนึ่งอะถ้าเราพูดอย่างหนึ่งแกก็พูดอย่างหนึ่งไง ก็เลยมันก็เลย ฮะ ก็รู้อยู่ถ้าว่าโอ้ยพระองค์นี้ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ไปเชิญแกไปทำไม จริงไหม ก็ที่เมื่อรู้ว่าแกไม่รู้อ่ะ ถ้ารู้ว่าแกโอ้ยพระองค์นี้โง่ไม่รู้เรื่องธรรมะแล้วเอาแกไปทำไมล่ะก็เอาคนที่รู้ไปไม่ดีกว่าเลย ฮะ จริงไหม เอาไปยังไงแกก็พูดของแกอย่างนี้ก็ไปทางแกนะ เห็นไหม มานั่งไลฟ์สดกับกู พูดดีๆแกก็เอ่ยไปชื่อคนนั้นคนเนี้ย <laughs> ไปตามภาษาแกนั่นแหละกูก็บอกว่ากูไม่เกี่ยวนะ อย่างเงี้ย จริงไหมก็เอ่ยไป บุคคลที่สามที่สี่ไปอย่างเงี้ยมันไม่สมควรนะเรื่องนี้หลวงตาไม่ค่อยได้เอ่ยนะ ถ้าเอ่ยแล้วก็ไม่นั่นอ่ะไม่ได้ด่าเขาเนี่ยอย่างเพื่อนธรรมกาเนี่ยอย่างเงี้ยกูเอ่ยได้เพื่อนกูอย่างเงี้ย กูไม่ได้ว่ามัน ฮะจริงไหมล่ะ เอ่ยได้แต่ถ้าเอ่ยทางที่เสียให้หายเนี่ยมันไม่สมควรนะ ก็รู้อยู่ว่าจะเอาแกไปออกนะ อันนี้ก็เชิญแกแล้วดังเลยตอนนี้ ทุกช่องเลย เอาไปมาไม่รู้ใครเสียรู้ใครแล้วตอนนี้ ปล่อยให้แกอยู่ดีๆไม่ต้องไปไล่ล่าแกนะ มันก็เงียบไปแล้ว อันนี้จับแก <laughs> ตอนนี้ดังกว่าไอ้บีเองนะกูว่า ปั้นแกขึ้นมานะ ตอนนี้โอ้ดังมากเลยนะพระปีนเสาเนี่ย ทุกใน TikTok ใน Facebook เลย YouTube กูเห็นแต่ตีนปีนพระปีนเสาปีนเอาไปเอามาพระองค์นี้ดังเลยนะ ต่อไปแกจะออกเหรียญนะรุ่นปีนเสาอ่ะ <laughs> จริงๆรุ่นแรก <laughs> ฮะ จริงๆ ฮะ ด้านหน้าเนี่ย ปีนรุ่นปีนเสา ด้านหลังเนี่ยกระโดดถีบไง <laughs> คง เฮ้ยออกเลยนะ พระครูวีระธีระนะ ออกรุ่นแรกปีนเสา นะ รุ่นสองออกรุ่นกระโดดถีบเหมือนกัน <laughs> โอ้ยกูก็เห็นเลยแหละไม่รู้ว่าแกไปว่าทำไมเนาะแกก็เป็นคนอย่างเงี้ย พูดง่ายๆแกเป็นคนที่ ถ้าอาจารย์ตะวันก็จะพูดว่าไม่ฉลาด ถ้าเป็นกูก็บอกว่าโง่นั่นแหละ ไม่ฉลาดก็คือโง่
แต่หลวงตาไม่ถือสา
จริงๆแกก็ไปของแกนะแกก็รู้นะ ว่าจะไปถือแกได้ยังไง ใครไปทะเลาะกับพระปีนเสากูก็ว่า <laughs> จริงไหมล่ะ
แล้วทำไมคนถึงชอบ ไปเถียงท่านจังเลยครับหลวงตา
มันพอกันไง
เหมือนคล้ายๆว่าเขาอยากแสดงให้รู้ว่าท่านน่ะผิด
มันไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่มึงเข้าใจโบราณบอกไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ทำไมถึงว่าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เหมือนถ้ามันมีผู้หลักผู้ใหญ่ถ้ามึงเป็นผู้ใหญ่อะมึงจะไปเถียงกับเด็กทำไมเด็กป.1 อย่างเงี้ย ฮะจริงไหมล่ะ มันเสมอกันมันถึงเถียงกัน <laughs> พยายามมาชนะกันนะเด็กอะ ฮะ
แต่เหมือนคนที่ไปเถียงเขาอยากแสดงว่าเขาภูมิเหนือกว่าเนี่ย
ก็นั่นแหละมันโง่ทั้งหมด <laughs> คนโง่ก็แสดงออกโง่แหละนะ เข้าใจไหม โอ้ยเสียงอีกสัก10 ปีก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่มีทางเพราะว่ามันพูดไปคนละเรื่อง มันจะเถียงกันได้ยังไง เขาพูดเรื่องนี้แกก็ไปเรื่องโน้น
ก็ปล่อยกันเลยเหรอ
โอ้ยก็เหมือนผู้พันคุยกับครูบาพงเทพเนี่ย ฮะ คุยกันคนละเรื่องอ่ะแล้วก็หัวเราะด้วยกูว่ากูก็เลยหัวเราะตามไปด้วย นะ ไอ้คนหนึ่งพูดเรื่องเชียงใหม่ไอ้คนหนึ่งพูดถึงภาคใต้อ่ะ มันไปคนละเรื่องเลยนั่นน่ะ แล้วแกรู้กันน่ะ ไม่รู้ไปคุยกันได้ยังไงอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกัน แกก็จะอะไรล่ะแก้ไขคนอย่างเงี้ยนะ เปลี่ยนแปลงรักเหลือเกินนั่นนะจะเปลี่ยนแปลงโลกอ่ะ จะไม่รู้จักเปลี่ยนยุติที่ตัวเองยุติธรรมมัน แกก็คิดของแกไปอย่างเงี้ย มาหากูทีไรแกก็มีหัวข้อมาให้เสนอให้กูอยู่เรื่อย กูก็รับข้อเสนอนะแต่กูไม่ทำตามไง <laughs> จริงไหม แกก็ไม่ได้ว่านะ
มีคนเขียนใน TikTok ค่ะบอกว่าให้พระปีนเสามาอยู่กับพระสิ้นคิด
มาได้กูก็ไม่ได้ว่าหรอกนะแต่แกอยู่กับกูไม่ได้หรอก นะจริง
ทำไมคะ
อยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกเพราะอยู่ที่นี่ไม่ใช่มาพูดอยู่ที่นี่ต้องปฏิบัติ จะมาพูดมากทำไม ลงมือทำ นะจริงไหม มึงจะมาสร้างตัวเองด้วยน้ำลายไงสร้างวัดด้วยน้ำลายอย่างอาจารย์ตะวันพูดนะ ฮะ ธรรมะน้ำลายนะ ธรรมะมันต้องลงมือทำให้เกิดมรรคเกิดผล ฮะ จำไว้ แกไม่มาอยู่หรอก เอาโซ่ล่ามไว้กับกูแกก็ไม่อยู่ มึงเชื่อกูสิ ฮะ
เขาไม่ได้พูด
แกอยู่กับอยากไปอยู่กับหลวงพี่น้ำฝนนั่น วัดไผ่ล้อม หลวงพี่น้ำฝนก็ ฮะ กูก็รู้จักนะคุยกันถูกคอ วันนั้นเจอกันที่กรุงเทพคุยกันนะเดี๋ยวไปเยี่ยมนะท่านก็นิมนต์มาเยี่ยมผมนะวัดไผ่ล้อม จริงไหม มันก็มีกันอย่างเงี้ย โอ้ยมันจะไปทะเลาะกันทำไม จริงไหมล่ะ นี่ต้องหากรรมการแล้วนะเนี่ย <laughs> ต่อไป พระปีนเสาก็จะมีการแล้วนะ <laughs> มีคนระวังหลังอะนะ
ระวังหลัง
ระวังหลังเนี่ย
ระวัง
แม้ถ้าต่อยด้านหน้าต่อยปากเนี่ยก็ยังชั่วนะอันนี้โดดตีบเนี่ยตีบข้างหลังเนี่ยมัน
ตัว
นะ
หลวงตาอย่างนี้เขาเรียกว่าหลอยหลังหลอยหลังไหม
โอ้ยอันนี้เขาเรียกแทงข้างหลังนั่นแหละ
ผมว่าอันตรายอยู่นะครับหลวงตา
ไม่อันตรายหรอกนะ ไม่อันตรายหรอก ถ้าต่อยก็ต่อยกันข้างหน้าก็ยังว่าอันนี้ไม่อันตรายหรอกพวกนี้
อ๋อ ขี้ขลาดไม่กล้าสู้
โอ้ย
บ้า
ไม่เป็นไรหรอกทำไปแล้วก็ทำกันได้ ไม่มีใครยกย่องสรรเสริญคนอย่างนี้หรอกจริงๆ เอาไปเอามา ไอ้เบียร์เนี่ยโอนตังไปช่วยค่ารักษาเนี่ยไอ้เบียร์พระเอกอีกแล้วงานนี้เห็นไหมมันเริ่มฉลาดมากมากเลยนะไอ้เบียร์ตอนเนี้ย ฮะ จริง เฮ้ย มัน <laughs> เห็นไหมมันเริ่ม มันฉลาดนะมันไม่อะไรไอ้เบียร์เห็นไหมมีน้ำใจด้วยเห็นไหม เนี่ยมันยังอยู่ไปทำอะไรนะทำพระป่าช่วยหลวงพ่อพยอมเห็นไหม